Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในฐานะสัญลักษณ์ของความแกร่ง ความหรูหราและความเชื่อมั่นที่อยู่คู่กับคนทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และวันนี้ Royal Frame จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ที่หลายคนรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ Toyota Land Cruiser ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีหรือสมรรถนะนั้นต่างก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เมื่อมองภายนอก Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ได้อย่างชัดเจน ด้วยเส้นสายที่คมเข้มบึกบึนและแสดงออกถึงความแข็งแกร่งในแบบที่รถ SUV ตัวจริงต้องมีกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมเส้นโครเมียมดีไซน์ใหม่ ผสานกับไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมที่มาพร้อมเทคโนโลยีส่องสว่างอัจฉริยะ นอกจากนั้นยังมาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และกันชนที่ถูกออกแบบมาเพื่อการลุยโดยเฉพาะ หากมองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่าตัวถังถูกยืดออกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายใน และยังคงดีไซน์ทรงเหลี่ยมที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง ขณะที่ด้านหลังนั้นมาพร้อมไฟท้ายเลดรูปแบบใหม่ที่เพิ่มความหรูหราและล้ำสมัยมากขึ้น เมื่อเข้ามาสู่ห้องโดยสาร Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ได้รับการตกแต่งอย่างหรูหราและเน้นความสะดวกสบายเป็นพิเศษ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงที่รองรับสรีระได้อย่างลงตัว ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระสี่โซนมอบความเย็นสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่า สิบสี่ นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยที่ตอบสนองได้อย่างฉับไว ไม่เพียงเท่านั้น Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ยังจัดเต็มด้วยระบบความบันเทิงรอบคัน ทั้งชุดเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล ลำโพงกระจายเสียงรอบทิศทาง และระบบตัดเสียงรบกวนที่ทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบสงบ เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลแบบครอบครัวหรือผู้บริหาร ในด้านสมรรถนะ Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ถูกติดตั้งเครื่องยนต์ วี หก Turbo คู่รุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า สี่ร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลช่วยให้การขับขี่ทั้งบนทางเรียบและทางวิบากเป็นไปอย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ Multi Terrain Select ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหิมะหรือหิน Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบการสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติ อี เค ดี เอส เอส ที่ช่วยเพิ่มการทรงตัวและความนุ่มนวลในการขับขี่ ขณะเดียวกันยังคงความแข็งแกร่งและมั่นคงเมื่อต้องเผชิญเส้นทางสมบุกสมบัน ทางด้านความปลอดภัย Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีขั้นสูงมากมายไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนมุมอับสายตากล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยควบคุมรถเมื่อขับลงทางชัน ทั้งหมดนี้ทำให้ Land Cruiser รุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่เป็น SUV ที่มีความหรูหราและทันสมัย แต่ยังคงความเป็นรถคู่ใจสำหรับการผจญภัยและการเดินทางที่ต้องการความเชื่อมั่นสูงสุด Toyota Land Cruiser ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ธรรมดาแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและการใช้ชีวิตที่พร้อมเผชิญกับทุกเส้นทาง สำหรับปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ได้พิสูจน์แล้วว่าโตโยต้ายังคงรักษามาตรฐานระดับโลกพร้อมทั้งใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ระดับเรือธงที่รวมความแข็งแกร่งความปลอดภัย ความหรูหรา และสมรรถนะที่ไร้ขีดจำกัด Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด นี่คือทั้งหมดที่ Royal Frame อยากพาทุกท่านทำความรู้จักกับ Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก รถยนต์ที่พร้อมสร้างประสบการณ์การเดินทางครั้งใหม่ให้กับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Royal Frame เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีเกี่ยวกับยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ